ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมเด็กคอสรับจ้างสารพัดของเรามา unbox ชุดของ Dolia จากเกม ROV
อาร์ โอวี
นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็น skin แรก skin หลักใช่ไหม
ใช่
แล้วซื้อมาอ่ะพูดถึงราคาก่อน ไม่พูด จะไม่บอกใช่ไหมอ่ะเอาบอกได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่อ่ะเอาเอาเอาแค่ชุดก่อนวิกวิกช่างไม่
นะ สองสองแบงค์เทามีทอน
สอง สองไม้เทามีทอน
เออสองแบงค์เทามีทอน
อ่ะประมาณสองไม้เทามีทอน พี จี ไหม
พี่เจน
พี จี ร้าน พี จี นะครับผม อันนี้พีจากร้านชื่อร้านพอดีไหม
อ่าบอกเลยชื่อร้าน
ครับผม เป็นร้านชื่อร้านอ่า Facebook นะครับผม Bloody Neko Shop นะครับผม ซึ่งร้านสภาพกล่องไม่ต้องสนใจว่าเย็นเย็นเพราะอะไรนะครับผมก็แน่นอนครับขนส่ง
อ่ะ
อันนี้วิก
จากร้าน
เจ้าเดียวกันไหมเดี๋ยวจาก
ไม่คนละเจ้า
อ่าจากร้านอะไรเอ่อจากร้านร้านอะไรวะเดี๋ยวแปะเดี๋ยวแปะหน้า แปะไว้ที่หน้าคลิปแล้วกัน
จากร้านยูมิจากร้านยูมิช็อป
อยู่ในช็อปอ่า เดี๋ยววิก ชุดก่อน พัดลมเข้าไม่เข้าไม่รู้ เออกล่อง สวะสวะสวะ นั่นเลยนุชเออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีเขียนด้วยขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ หลังได้รับสินค้าแล้ว โอเค แถมอะไรมาเดี๋ยว มันเห็นเป็นโปสการ์ดแน่นอนครับ เรา unbox ทุกอย่างเราแกะทุกอย่างครับ ต่อให้เป็นของอีนี่ผมก็ไม่สนครับ ผมแกะหมด บอกแล้ว อย่าฝากพัสดุไว้กับ ช่างมอส ถ้าเป็นระเบิดกูก็ตายคนแรกละ เฮ้ยอุ้ยการ์ดจากอ่าดิสนีย์ Twisted นะครับผม แล้วก็มีพวงกุญแจหมากะปินะครับ หมากะปิ
ทำวะ
หมากะปิ แล้วคือเหมือนลูกอมนะ แต่ที่รู้แน่ๆมันนึกถึงตัวอะไรรู้ไหมอ่ะถ้าเราดูอ่ะ มันจะเป็นอ่ะเนี่ยนะ มันจะมีรูตรงกลางแล้วนึกถึงรู้ไหมนึกถึงลูกอมสมัยเด็กคืออะไรรู้ไหมไอ้ที่มันมีรูตรงกลางแล้วคนชอบแบบอมไว้ใช่ไหมแล้วก็แบบเป่าฟี่แล้วมันจะดังเป็นเสียงนกหวีดอะ
อะไร อืม
อ่ะอันดับแรก
สั่งพร้อมกับกระเป๋า
กลมๆอ่าหวยออกวันนี้เลขอะไรหรือหรือเอาเลขอะไรหรือเอาเลขอะไร
กระเป๋า
โอ้แล้วด้วยความว่าเราเป็นช่างเนาะกูก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องได้
โอ้โหมันสอมันมันซ้อนกันหรือเปล่า
อะแดปอะไรไหม เดี๋ยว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 
อ๋อกันกระแทกเหรอหรือยังไง ข้างในมี
น่าจะกันจะ
ปะ
อ่ะอันนี้คือเชี่ยอะไรวะ
ปะการัง
เปิดแบบก่อนเปิดแบบกัน
ปะการังมันเป็นติดกระเป๋า
คือรู้ว่าติดกระเป๋าแต่ต้นฉบับมันหน้าตาอย่างนี้เหรอ
เอ้า นั่นแกะออกมาก่อน
ไม่ใช่ถุงเปล่า
โอ้ไม่ใช่ถุงเปล่าอ๋อเป็นกระเป๋ามันเป็นกระเป๋า
เป็นอะไรวะ ใครปิดไฟวะ
เฮ้ย เปิดเพลงมา
อ่ะอันนี้คือ อ่ามันจะเป็นบอลอะคริลิกอันนี้น่าจะเป็นสายคล้องปะ
ใช่สายคล้อง
แล้วคำถามคือกระเป๋ามัน
นี่แหละกระเป๋า
อ่า มึงรู้ไหมครับถ้าสั่งใน Shopee มันจะราคาไม่ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ
คุณสั่งมาพร้อมกับอันนี้ไง
แค่บอลอะคริลิก กูถามคนเดียวมึงมึงสั่งมาแค่ชุดก็ได้นะโอ้ยอะไรอ่ะ
เออ
เชื่อไหม ถ้ามึงไม่ได้คอนะกูจะเอาตัวเนี้ยเวลาวันคริสต์มาสกูจะเอาตัวเนี้ยไปห้อยต้นไม้ใส่ไฟห้อยต้นไม้ได้เลย แต่เท่าที่ดูก็น่าจะมีโมเพิ่มเพราะดูจากพ็อปแล้วน่าจะมีน้อยเกิน และดูจากสี
ขายของ
อ่ะใส่ผ้าอ้อมนะลูกนะใส่ผ้าอ้อมนะ
เออใช่
เข้าจิอีสัตว์ พี่เจ๊
นะ
ถ้ามันไม่ยอมเข้านะกูจะปาทิ้ง เออได้ละได้ที อ่ะแล้วอันนี้คือ
ข้างในมันจะ ข้างในมันมีอะไรใส่
ไม่แล้วอันนี้คือที่ห้อยเหรอ
ใช่ที่ห้อย
ใช่เหรอแล้วทำไมไม่มีตะขอเกี่ยวไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่
<laughs> กูว่าละเตโม ใครอยากดูเราโมเม้นมาเดี๋ยวเราจะทำคลิปโมไว้ให้อีกที เชื่อไหมกูไม่มองเป็นปะการังกูมองเป็นเพชรชี้ฟ้าติดกันสามเม็ด
หมดแล้วยัง
อันเนี้ย
หมดแล้วยัง
อันเนี้ยเราหมดละหมดละหมดละในซองนี้หมดละอันเนี้ยผมบอกก่อนว่าอันเนี้ยไม่ไม่ใช่ความผิดของร้านร้านพีนะมันแน่นอนอะร้านจีนอะหลายร้านอะที่เราสั่งพีอะ ร้านจีนอะมันจะเป็นผิดที่ทางโรงงานจีนที่เขาผลิตว่ามันชุดจะไม่ค่อยตรงกับต้นฉบับ
ตามราคาพี่
ก็ตามราคา เนาะถ้าเราอยากได้เนี้ยบเลยก็ ราคามันก็สูงอีกหน่อย
แต่ว่าก็สูงหน่อย
มาชุด เก็บ เดี๋ยวนะเอาพ็อปก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่มึงหาซื้อตามร้านขายปะการังทำมึงสวย
เดี๋ยวนะอันนี้มันส่วนไหนเนี่ย
หยอกหยอกน่าจะประดับตามชุดกับประดับผม
ส่วนที่
เปิดเช็คเลยไม่งั้นคือไม่รู้เรื่องแล้วเราเป็นการรีวิวที่แม่งเลียวชิบหายเลยเนี่ยคนอื่นที่เขาแบบเปิดภาพดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรานี่ไม่เลยครับโชว์ความเลียวดูคุณดูกันจะไป มึงเปิดเกมทำไม มึงไม่ search Google วะ
เกมชัดกว่า อันนี้มันเหมือนมาอันนี้เหมือนน่าจะเป็นไข่หรือเปล่าเนี่ย เพราะนางเหมือนมีไข่
อ่ะ ไอ้ส่วนพ็อปเนี่ยอ่ะแย่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่มั่วขาดน้ำมึง อ่ะไว้ก่อนอ่ะไว้ก่อนระหว่างนี้ก็มาดูตัวชุดกัน ส่วนไหนวะเฮ้ยแต่สีสวยสีสวยได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แย่กระโปรงปะ
กระโปรง
เป็นกระโปรงใช่ไหม อ๋อเป็น ไอชุด feel แบบชุดว่ายน้ำ
เออ ผมเป็นว่ายน้ำโขก
ไม่ชุดว่ายน้ำเด็กอะที่มันแบบน่ารักน่ารักเนี่ย ได้อยู่สายคล้องเออไอพอเมื่อกี้สายคล้องฮะฮะ มันคือหอย แป๊บนะ
ตามราคา
ถ้าดูตามภาพดูตามภาพนะมัน
ตามราคาเออ
มันคือเปลือกหอยถ้าดูตามภาพเปลือกหอยแต่อันนี้คือเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหม
มันมันเป็นกระเป๋า
นี่ถ้าเกิดคุณไปอยู่แบบพวกโรงงานผลิตอาหารนะ ใช้ได้เลยอะ detail ชุดอ่า detail ชุดเอ้ยอาจอาจจะทำแก้แก้ตรงนี้ไอตัวสายไอตัวปะการังห้อยให้ดูมีมิติขึ้นอืมสายก็คงต้องทำยาวเออโมโมเยอะอยู่อ๋อโอเค ไอ
มันมีกระโปรงนะป่ะป่ะ
มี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 เดี๋ยวนะ
กระโปรงซ้อน
อ๋อไอสองอันเนี้ยคือส่วนแขน
หายบอกแล้ว
คือส่วนแขน ส่วนไอหอยกุ้งหอยปูปลาที่จะประดับหัว
น่าจะจะ น่าจะผมป่ะ
ผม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 
ผมกับไอ้
อันนี้คืออะไรวะ
กำไรป่ะ
น่าจะกำไล ริบบิ้น
อ๋อ
สร้อย
สร้อยอันนี้สร้อย
สร้อยอันนี้มีสร้อยอันนี้น่าจะเป็นส่วนวิกเนาะส่วนประกอบวิกเชี่ยอะไรวะ อะไรเสริม
เขาให้อะไรเสริมมา
เขาเฮ้ยร้านนี้ดีร้านนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
ถ้าพูดถึง detail ตามราคาสมราคามันให้อะไรเสริมมาเว้ยเราจะได้รู้ว่าเราใช้อะไรบ้างแต่แท่งกาวไม่น่าแถมมานะ
<laughs> แต่เก่า
อ่ะมันคือแท่งกาวอ่ะอ่ะดูยังไงคือมันใช้แท่งกาว อ่ะไอเข็มกัดเข็มอะไรเงี้ยอ่ะโอเคให้ให้
อันนี้มาจากไหนเนี่ยมันหลุดจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่มีแล้วนะ
มัน
นี่ไงได้ใช้มันแล้วไง
อ๋อ
ได้ใช้มันแล้วไงน่าจะแบบขี้เกียจแล้วล่ะอ่ะมึงมึงมาทำเองเลยร้านจีนเขาแบบลื้อไอ้ขี้เกียจไอ้สัตว์ของยิบย่อยเยอะชิบหายเลยลื้อไปแปะเอง ประมาณนี้ อ่ะถ้าได้ดูก็น่าจะเป็นส่วนของที่หนีบผมอ่ะ อ่ะใส่ถุงก่อน เอ้ยแต่สร้อยโอเคดูดีใส่อันนี้มาอย่างดีทำมาดี อ่ะได้อยู่กำไลโอเคแขนโอเคหัวโอเค
ใส่แขนมาด้วย
ต่อไปเป็น ส่วนกระโปรง
กระโปรงข้างใน
เฮ้ยก็ไม่ได้แย่
แล้วมันมีซับข้างใน
มีซับด้วย
เออ
ซับด้วยเจ๋งเจ๋งก็สมราคาอะ พูดในฐานะช่างทำพบนะพบทุกอย่างเลยเนี่ยคือถ้าถ้าเป็นไปได้กูอยากโมแม่งให้หมดเลย <laughs> คือกูอยากโมแม่งให้หมดเลย
ตรงนี้อะไรนะ
ข้างหลังเนี่ยหรอ
เออทำเพิ่มได้ไหมยังไม่มี
ไม่มีด้วย
มีปะไม่มี
ไม่มี ไม่มีมาเสริม
ไม่มี
มึงยังต้องทำอีกเหรอ
ไม่ทำก็ได้
ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้มั้งแต่ไม่มีส่วนขานี่มาให้อะเนาะ
เออมีแต่ส่วนแขน
เออ แล้วกูต้องทำไหมเนี่ย
มันเป็นรอยเหมือนเป็นรอยรอยลายไม่เอา
ไปเพ้นเองไปเพ้นเองเรื่องของเรื่องของมึงเพ้นเอง
เออ
ก็ถ้าดูโดยรวมเนาะอ่ะโอเคชุด detail ส่วนด้านหน้าโอเคมีหมดเนาะอาจจะบางอันอาจจะมีความเหมือนเหมือนต้นฉบับอยู่อ่ะเอาพีชีฟ้าเก็บก่อน ต่อไปเรามาส่วนของวิกนะครับ
สีฟ้า
โอเคส่วนเดี๋ยวเราขอมาดูติดตามต้นฉบับก่อนโอ้ร้านยูเมะไม่ได้แถมแค่วิกอย่างเดียวไม่ได้ซื้อวิกแล้วได้แค่วิกอย่างเดียวนี่แถมเน็ตคุมผมมาให้ด้วยอ่า เจ๋งเจ๋งเออด้วยความว่าวิกมันไม่ได้เซ็ตเนาะแต่เราจะแกะดูก่อนว่ามันสีได้ไหมซึ่งเฉดสีมันจะออกไปทางสีน้ำทะเลอ่อนๆไม่ใช่สีน้ำทะเลลึกนะน้ำสีทะเลอ่อนๆเดี๋ยวลองใส่กับผมเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง อ่ะซึ่งสีอ่ะเราเราเราไม่พูดถึงทรงพูดถึงสีทรงโอเคได้ทรงนี้โอเคได้เราไปเซ็ตเพิ่มเซ็ตอะไรได้สีโอเคสวยงอนอยู่ไหน
นี่ งอนดูนี่ <laughs> ทำไมทำ
แถวบ้านกูอย่าเรียกหงอนเลย
<laughs> งานงอกอะ
เหมือน เหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมมึงเคยเห็นที่แบบมึงเคยเห็นเขาเรียกอะไรวะจำไม่ได้มันมึงเคยเห็นที่แบบ
อันนี้เหมือนเขามัดเหมือนตรงนี้เขามัดมัดแบ่งไว้อะ
มัดแบ่งไว้อะ มัดแบ่งไว้ว่าเออตรงนี้เอาไว้ทำหงอนนะแต่หงอนในคือหงอนในเรื่องคือมันมันเยอะ มึงแบ่งให้กูแค่นี้ ร้านจีนมึงก็ใจจืดใจดำนะครับผมฝากถึงร้านจีนด้วยนะครับผมก็มึงอย่างงกครับ นะครับผมก็สำหรับใครชุดใครที่อยากจะได้ในราคาที่
แต่วิกนายแต่วิกนายอยู่นะ
ในราคาที่โอเค
แต่เอาไปเซ็ตเพิ่มแค่นั้นแหละ
โอเคหรืออะไรเงี้ยคุณสามารถสั่งได้ที่ร้านบัตดี้แมรี่ไอ้บัตดี้ ใช่ปะวะ
บัดดี้แมรี่บัดบ้าเลย
กูจะเรียกวิญญาณหรือไงล่ะ
บัดดี้เนโกะช็อป
บัดดี้เมโกะช็อปนะครับผมขออภัยที่เรียกชื่อร้านผิดอย่า discredit ผมเลยนะครับผมก็หยอกหยอกหยอกเล่นนะ
ส่วนวิกก็ซื้อที่ยูมี
วิก วิกที่ยูเมะช็อปนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ทรงของตัวละครนั้นแต่อยากมาฝึกหัดเซตเองเพิ่มแนะนำได้ครับเพราะว่าทรงที่เขาได้มาทรงที่เขาหามาให้เราคือเราแค่มาเซตเพิ่มเองแค่นั้นครับผมสำหรับใครที่เฮ้ยหัดเพิ่งหัดเซตหัดอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ได้นะครับผมไม่ต้องโชว์หงอนกูเห็นหงอนแล้วกูเฮ้ย สำหรับใครที่ชอบเดี๋ยวจะส่ง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์อ่าลิงก์ร้านพีไว้ใต้ description นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ๆของเรา มึงไม่ต้องโชว์หมวกทำอาหาร มึงไม่ต้องโชว์หมวกทำอาหาร นะครับผมก็ใครไม่พลาดติดตามคลิปใหม่หรือถ้าใครอยากเห็นผมโมพ็อปน้อง Dolia นะครับผมเปลี่ยนจากลูกบอลโง่ๆนะครับให้ให้กลายเป็นพ็อปอลังการมาอลังการงานสร้าง
โอ้ยอย่า มันก็ไม่ต้องหนักมาก
ก็มันเป็นบอลอะคริลิกอีก สงสารคนตัดเถอะคนตัดมันหันมามองสามรอบแล้วเนี่ย
ไอ้สัส
สงสารคนตัดเถอะคนตัดมันต้องเดี๋ยวมันลำบากอีก
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
มันน่าจะติดด้านข้าง
เออเออเดี๋ยวโมเดี๋ยวโมให้
เออ
เดี๋ยวโมให้ โอเคแล้วครับผมถ้าชอบนะครับผมติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับผมส่วนใครที่สนใจอยากสั่งทำพ็อปกับผมนะครับผมสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจเด็กคอสรับจ้างสารพัดนะครับผม ผลงานของผมจะอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับผมแม้กระทั่งผลงานที่มีอยู่ในคลิปอยู่ในคลิปช่องเราด้วยนะครับผมมึงจะเขย่าเซียมซีไง เออ นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม See you.